สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าโดยภาพรวมนั้นชาวลัคนาราศีธนูนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้คุณมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงทางด้านการเงินมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นการงานอะไรใหม่ๆแต่ก็ยังมีภาระที่คุณนั้นจะต้องรับผิดชอบอยู่นั่นเองนะครับชาวลัคนาราศีธนูนั้นวาสนาของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ต้องบอกว่าคุณได้ไพ่พระวิษณุกรรมบอกได้ว่าตอนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกับโครงการใหม่ๆงานใหม่ๆในช่วงจังหวะเวลานี้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับและคุณก็มีความสามารถมีความมุมานะที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆรวมทั้งมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องของการเงินการทองหลักฐานบ้านช่องในช่วงจังหวะเวลานี้ ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีในช่วงจังหวะเวลานี้คุณสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวและสร้างความมั่นคงมีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถมีโอกาสวางรากฐานให้กับตัวเอง ให้มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมั่นคงต่อเนื่องไปในอนาคตได้อย่างไม่ยากเย็นเพียงแค่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความลังเลในการลงทุนในการซื้อทรัพย์สินเงินทองที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอาจจะทำให้คุณนั้นต้องครุ่นคิดอยู่บ้าง ว่าจะรีบลงทุนซื้อหรือควรจะซื้อแบบไหนที่จะเหมาะกับตัวคุณอาจจะมีความลังเลใจในบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการใช้เงินอยู่ในช่วงนี้นะครับสำหรับในเรื่องของญาติพี่น้องของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงจังหวะเวลานี้ต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้คุณจะมีโอกาสที่จะได้รับคำปรึกษาจากญาติพี่น้องได้รับความอบอุ่นจากญาติพี่น้องเป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะมีการพูดคุยกันวางแผนร่วมมือกันมีโอกาสที่จะคิดทำอะไรร่วมกันอยู่เสมอทำให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะช่วยระดมความคิดจะช่วยเสริมทักษะซึ่งกันและกันซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีโอกาสที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆได้เป็นอย่างดีในช่วงจังหวะเวลานี้นั่นเอง สำหรับในเรื่องของบุตรบริวารของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถเช่นกันพูดอะไรแบบมีเหตุมีผลก็จะทำให้ลูกหลานนั้นช่วยสนับสนุนตัวชาวลัคนาราศีธนูเป็นอย่างดีจะทำให้เป็นตัวเสริมที่ทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแม้ว่าตัวเองจะยังไม่มีคุณสมบัติหรือมีประสบการณ์มากพอก็จะได้ลูกหลานบริวารช่วยเกื้อหนุนทำให้งานประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นปัญหาตอนนี้ของชาวลัคนาราศีธนูนั้นถือได้ว่าอุปสรรคปัญหาค่อนข้างที่จะน้อยหากมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ยังมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคอยชี้แนะแนวทางผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสและจะมีคนคอยชี้ช่องทางต่างๆนานาเพียงแค่ว่าคุณควรจะนอบน้อมเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือหาคนใจดีที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริมทำให้คุณมีโอกาสในเรื่องของการงานและการเงินให้มากขึ้นคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องของคู่ครองคนรักนั้นอาจจะมีความเครียดมีความวิตกกังวลหรืออาจจะต้องอยู่กันแบบมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างกันอยู่ในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะต้องทำอะไรในบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะมีเหตุผลส่วนตัวที่อาจจะต้องอยู่กันแบบมีเงื่อนไขในช่วงจังหวะเวลานี้ของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกัน ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของโรคความดันหัดออกกำลังกายหรือพักผ่อนให้เพียงพอก็จะช่วยส่งเสริมทำให้ร่างกายคุณแข็งแรงขึ้นอย่ากินอะไรมากเกินไปในเวลายามค่ำคืนจะทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ ในเรื่องของการงานชื่อเสียงอาชีพและความสุขความสมหวังของคุณในช่วงนี้คุณได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบได้ไพ่หนุมานและไพ่พระพาย บ่งบอกได้ว่าช่วงนี้จะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานมากอยู่พอสมควรแต่ก็ยังดีที่คุณเป็นคนที่มีความขยันอดทนวิ่งเต้นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีมีความขยันมุมานะไม่รู้จักหยุดจักหย่อนอาจจะทำให้คุณนั้นมีอารมณ์หงุดหงิดไปได้ตามช่วงเวลาตามปัญหาที่เข้ามาอาจจะทำให้คุณนั้นอารมณ์เหวี่ยงหรืออารมณ์ขึ้นลงหากคุณรู้อย่างนี้ซะก่อนคุณก็สามารถที่จะวางแผนทางการงานให้ดีมากยิ่งขึ้นพยายามที่จะระงับอารมณ์และทำอะไรด้วยสติมากขึ้นการงานของคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จได้ดีและจะนำพาซึ่งการเงินการทองทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างที่ตัวเองปรารถนาและนี่ก็คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งจะเล็งเห็นได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองได้วางแผนเอาไว้ในชีวิตในช่วงจังหวะเวลานี้และจะสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินการทองได้เป็นอย่างดีเพียงแค่ว่าในเรื่องของภาระที่คุณนั้นมีอยู่เนื่องจากว่าคุณได้ไพ่พญาครุฑกับนางกากีอาจจะต้องแบกรับภาระหรือคุณจะต้องแบกรับสิ่งที่จะต้องเหนื่อยยากในการฝ่าฟันที่คุณนั้นจะต้องเจอในช่วงจังหวะเวลานี้เช่นเดียวกันก็เลยอาจจะทำให้คุณเครียดหรือเหน็ดเหนื่อยได้ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงจังหวะเวลานี้หากคุณทุ่มเทในเรื่องของการงานมากเกินไปก็อาจจะทำให้เหินห่างซึ่งอาจจะมีปัญหาได้เช่นเดียวกันและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนสิงหาคมนี้ครับ